สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูเป้าอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ครูเป้าจะมีกิจกรรมการเรียนการสอนมาแนะนำนักเรียนกับท่านผู้ปกครองนะครับสำหรับวันนี้ครูเป้าจะมีกิจกรรมการเลียนแบบการจัดวางนะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นก็เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในบ้านของเรานะครับ ก็มี รังไข่ครับ ก็สามารถนำมาเป็นอุปกรณ์ในการสอนของเราในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ลูกปิงปองหรือวัสดุอุปกรณ์อื่นที่หาได้ง่ายตามบ้านเนาะจะเป็นดอกไม้เหมือนคราวที่แล้วที่เราสอนก็ได้นะครับ โดยเริ่มจากง่ายๆก็จะเป็นรังไข่สี่ช่องนะครับ แต่สำหรับของคุณครูเป้าเนี่ยจะใช้รังไข่หกช่อง เพื่อเป็นความยากที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ อยากให้ท่านผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ยนั่งอยู่ข้างกันเลยในทิศทางเดียวกันนะครับ สมมติครูเป้านั่งตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะนั่งตรงนี้ข้างๆกัน เพื่อที่เราจะได้ทำไปพร้อมกันกับนักเรียนของเรา หรือถ้าเป็นผู้ปกครองก็จะได้ทำไปพร้อมกันกับลูกๆนะครับวิธีง่ายๆคือ การนำลูกปิงปองหรืออุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ย มาใส่ในกล่องให้หมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสาสาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าเราจะวางตรงไหนแล้วนักเรียนวางตามอย่างเช่น อันนี้ลูกปิงปองนะครับ เราจะวางที่มุมขวาบนผู้ปกครองก็วางให้เด็กดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนทำตามนะครับ มุมขวาล่างนะครับ ก็ให้นักเรียนทำตามที่มุมขวาล่างนะครับ ออนอกจากนั้นนะครับ เมื่อนักเรียนทำได้เก่งขึ้นแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถ ดัดแปลงให้ยากเพิ่มขึ้นนะครับ ด้วยการจัดวางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างเช่นครูก็จะวางเป็นสามแถวด้านล่างแบบนี้นะครับจัดเสร็จอ้าวไหนนักเรียนลองทำตามคุณครูหน่อยด้วยการจัดวางเป็นสามลูกทางด้านล่างนะครับ นักเรียนก็จะทำตามแบบครูนะครับ เมื่อนักเรียนทำเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้คำชมกับนักเรียน หลังจากนั้นก็เริ่มในรูปแบบถัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า และเพิ่มความยากขึ้นไปอีกสำหรับนักเรียนที่ทำเป็นแล้วทำเก่งแล้วนะครับ เราจะมีการ์ดภาพนะครับ สำหรับ การเลียนแบบการสร้างภาพหรือการเลียนแบบการจัดวางของเรานะครับอ่า สมมติครูเป้าเป็นตัวนักเรียนแล้วกันนะครับ อันนี้จะใช้เพียงหนึ่งชุดนะครับ ก็นำตัวถาดรังไข่เนี่ยมาวางแล้วก็เราแจกการ์ดให้นักเรียนหรือให้นักเรียนสุ่มหยิบขึ้นมาเองก็ได้นะครับอ่าสมมุติตัวครูเป้าเป็นนักเรียนเองนะครับ ครูเป้าก็สุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ อ่าได้ตัวนี้ครับ ลูกปิงปองสองลูกที่มุมด้านบนทั้งสองข้างนะครับ เราก็วางตัวบัตรภาพหันเข้าหานักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนวางลูกปิงปองให้เหมือนตามภาพนะครับ นักเรียนก็จะวางนะครับ หลังจากนั้นผู้ปกครองหรือคุณครูเนี่ยก็จะมาตรวจสอบความถูกต้อง ก็คือรีเช็คซ้ำนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องแล้วก็กล่าวคำชมนะครับ หลังจากนั้นก็หยิบลูกปิงปองมารวมตัวกัน เพื่อจะเริ่มกิจกรรมรอบใหม่นะครับ โดยการสุ่มหยิบบัตรภาพถัดไปเพื่อให้นักเรียนทำตามนะครับ อ่าครูปอก็จะหยิบ ได้ หกลูกนะครับหกหกลูกนะครับ นักเรียนก็จะเลียนแบบด้วยการวางหกลูกจนเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนส่งนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ง่ายๆ เพื่อฝึกทักษะของนักเรียนนะครับสำหรับทักษะการเลียนแบบการจัดวางเนี่ยจะเป็นการใช้ความจำแล้วก็ผนวกทักษะ ตากับมือที่สัมพันธ์กันนะครับ ก็คือเมื่อเราจำภาพได้ เราจะสามารถวางให้เหมือนภาพที่อยู่ในความจำของเราได้หรือไม่นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครูป้อก็ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ